It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สองร้อยเก้าสิบสอง วันนี้คุณอยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์ครับ คุณผู้ฟังครับใน อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า เราเปิดประเด็นคุยกันเรื่องของโอกาสแล้วก็ความเป็นไปได้ของรูปแบบการทำงานแบบ สี่ วันต่อสัปดาห์ ในตอนนั้นเนี่ยเราพูดคุยกันในเชิงของประวัติศาสตร์ ศึกษาวิวัฒนาการแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยแวดล้อมที่จะเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เพราะรูปแบบการทำงานแบบ ห้า วันต่อสัปดาห์ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต่อยอดมาจากอดีตที่มนุษย์เนี่ยเคยทำงานแบบ หก วันต่อสัปดาห์มาก่อน แล้วใน หนึ่ง วันเนี่ยก็ทำงานกันถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ทีนี้พอพัฒนามาสู่แบบที่เราคุ้นเคยกันในทุกวันนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มมีคำถามเกิดขึ้นว่าไอ้แบบที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็ดำเนินมาจะหนึ่งร้อยปีแล้วนะ แล้วมันก็จะมีคำพูดหนึ่งนะครับที่บอกว่าทุกๆหนึ่งร้อยปีเนี่ยมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หนึ่งรอบ ซึ่งใช้ได้กับแทบจะทุกๆเรื่องในโลกนี้เลย ดังนั้นวันนี้อยากจะแชร์เรื่องราวของสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งครับที่เป็นเรียกว่าเป็นบริษัทแรกๆในโลกเลยก็ว่าได้ที่ประกาศให้พนักงานเนี่ยทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์เป็นการถาวรนะครับ บริษัทแห่งนี้ชื่อว่า Bolt ครับ บี โอ แอล ที Bolt เป็นสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นสัญชาติยุโรปนะครับ ทำธุรกิจ Fulfillment ด้านออนไลน์ Checkout โอ เอส ให้กับบรรดาธุรกิจ E-commerce ทั่วโลกที่มุ่งยกระดับประสบการณ์การ Checkout ให้กับแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ต่างๆ คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามง่ายๆว่าเวลาเราซื้อของออนไลน์ เมื่อเข้าไปที่แพลตฟอร์ม A เนี่ย เอาของใส่ตะกร้าแล้วเนี่ย จะเช็คเอาท์เนี่ยก็จะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่จัดส่ง แล้วก็ข้อมูลการชำระเงินครั้งหนึ่งทีนี้เมื่อต้องการซื้อของที่แพลตฟอร์ม B ก็จะต้องกรอกแบบเดียวกันนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆกับแพลตฟอร์ม C D หรือว่า E ถูกไหมครับ สำหรับเราเนี่ยอาจจะมองว่านี่ไม่ใช่ปัญหาหรือว่า pain point อะไรที่ควรค่าแก่การมานั่งทำให้มันดีขึ้น แต่ข้อมูลที่ Bolt มีอยู่ในมือกลับไม่ได้บอกเช่นนั้นนะครับ เพราะข้อมูลของ Bolt เนี่ยบอกว่ามีลูกค้าออนไลน์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กดปิดหน้าต่างแล้วก็ล้มเลิกความตั้งใจในการซื้อสินค้าเพียงเพราะรู้สึกว่าขี้เกียจหรือว่ายุ่งยาก ผมเชื่อว่าหลายๆท่านรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ล้วนเคยทำแบบนี้กันมาบ้างนะครับ คือเราเนี่ยกดสั่งของใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้ว กำลังจะกรอกข้อมูลจัดส่งแล้วก็ชำระเงิน แต่อยู่ดีๆด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราก็ปิดแอปหรือว่าเว็บไซต์นั้นไปดื้อๆเลยนะครับ และข้อมูลที่ Bolt เนี่ยมีเกี่ยวกับลูกค้าแบบเราเนี่ย <laughs> ก็เปรียบเสมือนทองคำ แล้วก็ทำให้บริษัทคิดค้นระบบ One Click Checkout ขึ้นมา แล้วก็ดึงดูดร้านค้าชั้นนำนะเข้ามาอยู่ในระบบนิเวศของตนเองนะครับ และลูกค้าที่ใช้บริการร้านค้าในระบบนิเวศเหล่านี้เนี่ยก็จะมีประสบการณ์ One Click Purchase แบบเดียวกัน และโซลูชันสู่ปัญหาที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนี้เนี่ยก็ได้ผลักดันให้บริษัท Bolt สู่การเป็นยูนิคอร์นในที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Bolt เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากๆ นอกเหนือจาก Tech Solution ของเขาเนี่ยก็คือวัฒนธรรมองค์กรอันโดดเด่นที่เขาเรียกว่า Bolt Conscious Culture ที่ดึงดูดหัวกะทิแขนงต่างๆเข้าสู่บริษัท และทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตในแง่ของจำนวนพนักงานเป็นกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คนในปัจจุบันนะครับ จากราวๆสักประมาณ สองร้อย กว่าคนเท่านั้นเองหากย้อนไปเมื่อต้นปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามในวันนี้เราจะยังไม่ได้มาเจาะกันที่วัฒนธรรมองค์กรของ Bolt ในภาพกว้างๆนะฮะ หากแต่เป็นผลผลิตจากวัฒนธรรมองค์กรแห่งนี้ต่างหากที่ผลักดันให้เกิดการประกาศลดวันทำงานของพนักงานเป็นการถาวรได้ แล้วก็กลายเป็น Talk of the Town เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง โดยสิ่งที่บริษัททำเนี่ยอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดกระแสปฏิรูปรูปแบบการทำงาน อย่างที่ เฮนรี่ ฟอร์ด เคยทำได้เมื่อเกือบศตวรรษที่แล้วก็เป็นได้นะครับ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือราวๆสัก หก เดือนที่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่สตาร์ทอัพแห่งนี้เนี่ยออกมาประกาศว่าจะทดลองให้พนักงานหยุดวันศุกร์เพิ่มอีกหนึ่งวัน สมทบกับที่หยุดอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น สาม วันต่อสัปดาห์แบบติดกันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ เขาทดลองโมเดลนี้เนี่ยเป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งผลตอบรับเนี่ยออกมาดีมากๆนะครับ เพราะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั่วไปเนี่ยเห็นด้วยที่บริษัทจะผลักดันให้นโยบายนี้เนี่ยอยู่ไปแบบถาวร และ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในระดับผู้จัดการขึ้นไปเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็ยินดีที่จะลดวันทำงานเหลือ สี่ วันเช่นเดียวกัน แม้ว่าถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ตำแหน่งระดับนี้เนี่ยก็จะมีความท้าทายในการบริหารจัดการทั้งทรัพยากรบุคคลหรือทีมก็ดี ภาพรวมของโปรเจกต์ก็ดี ตลอดจน เค พี ไอ ต่างๆ หรือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานเนี่ยรู้สึกว่าตนเองใช้เวลา สี่ วันทำงานที่มีอยู่เนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับ พนักงานบางแผนก เช่นฝ่ายบริการลูกค้า อาจจะไม่ได้หยุดเป็นแพทเทิร์นศุกร์เสาร์อาทิตย์เสมอไป แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีการจัดตารางการทำงานเพื่อให้ได้ทำงานเพียง สี่ วันต่อสัปดาห์ เทียบเท่ากับเพื่อนๆในแผนกอื่นๆนะครับ สรุป สาม คำสั้นๆที่ได้จากโมเดลนี้ คือ productivity เพิ่มขึ้น การทำงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และพนักงานมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ คุณ Ryan Breslow เนี่ย ซึ่งเป็น founder แล้วก็ ซี อี โอ ของ Bolt เนี่ย ถึงกับออกมาพูดว่า I couldn't imagine running a company any other way คือเขาจินตนาการไม่ออกแล้วจริงๆว่าจะสามารถบริหารบริษัทของเขาเนี่ยไปในรูปแบบอื่นได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่รูปแบบ สี่ วันต่อสัปดาห์แบบนี้นะครับ เพราะความตั้งใจของพนักงานเนี่ยอยู่ในระดับ Laser Focus ผมชอบคำนี้มากเลย ผมรู้สึกว่ามันอธิบายแล้วก็เปรียบเปรยสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อออกมาได้ดีมากๆนะครับ และไอ้ด้วยคำว่า laser focus นี้เองเนี่ย มันทำให้ทุกคนพุ่งสมาธิไปสิ่งที่จำเป็นจริงๆในการขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้า ช่วยตัดการประชุมและ Presentation ที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะมากๆ ซึ่งหากการทำงานแบบเดิมยังถูกรบกวนด้วยสิ่งไม่จำเป็นเหล่านี้เนี่ย มันก็ยากมากๆใช่ไหมครับ ที่จะมุ่งไปที่หัวใจสำคัญของงานนั้นได้จริงๆ คุณไรอันเนี่ยยังกล่าวด้วยความมั่นใจว่าทุกๆบริษัทเนี่ยจะต้องเจริญรอยตามโมเดลนี้อย่างแน่นอน คือเขายกเลขสี่แล้วก็เลขหนึ่งเป็น Magic Number นะครับ คือเอาการทำงาน สี่ วันใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยไปเปรียบเปรยกับเหตุการณ์ในตำนานที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่โรเจอร์แบนนิสเตอร์เนี่ยทำสถิตินะฮะ เป็นมนุษย์คนแรกที่วิ่งระยะทาง หนึ่ง ไมล์ได้ภายใน สี่ นาที คุณผู้ฟังอาจจะฟังแล้วสงสัยว่า เอ๊ะ การวิ่งพิชิต หนึ่ง ไมล์ภายใน สี่ นาทีมัน มัน มันพิเศษตรงไหนเหรอใช่ไหมครับ แต่หากเราย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อนเนี่ย ที่วิทยาศาสตร์การกีฬายังไม่ได้ถูกพัฒนามาจนอย่างทุกวันนี้ ถ้ามีใครบอกว่ามนุษย์สามารถวิ่งพิชิตระยะทาง หนึ่ง ไมล์ได้ภายในเวลาเพียง สี่ นาทีเนี่ย ใครๆก็คงจะต้องตอบกลับมาว่าคนพูดเนี่ยจะต้องบ้าไปแล้วแน่ๆนะครับ แต่หลังจากเหตุการณ์ของโรเจอร์เนี่ยก็มีนักวิ่งอีกนับร้อยคนเจริญรอยตามกันเป็นว่าเล่นจนกลายมาเป็นเรื่องปกติในปัจจุบัน ฉันใดฉันนั้นตัดมาที่โลกการทำงานทุกวันนี้เนี่ย ใครๆก็จะบอกว่าคุณน่ะบ้านะครับ หากต้องการจะเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบ exponential เลย แต่ในขณะเดียวกันประกาศลดวันทำงานของพนักงานให้เหลือน้อยลง คือมันฟังดูเป็นการกระทำที่สวนทางกับผลลัพธ์ที่บริษัทอาจจะต้องการบรรลุ แต่คุณไรอันเนี่ยก็เชื่อแล้วก็ได้ลงมือทำไปแล้วนะครับ ก่อนหน้าโครงการ Pilot Test เนี่ยจะถูกริเริ่มขึ้นมาเนี่ย Bolt เนี่ยมีพนักงานประจำอยู่ราวๆสัก สองร้อยแปดสิบ คน แต่เมื่อโครงการได้เริ่มต้นขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ บริษัทจ้างพนักงานเพิ่มอีกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าร้อยห้าสิบ คน โดยมีเหตุผลหลักเนี่ยก็คือเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนกะระหว่างพนักงานในบางแผนกให้เป็นไปได้จริงนะครับ พูดแบบนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เหตุผลมันเบาไปไหมในการจ้างพนักงานเพิ่มกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเพื่อให้พนักงานได้ทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ เอช อาร์ ของ Bolt เนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าคือเดิมทีเนี่ยบริษัทก็มีแผนที่จะขยายทีมตามฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ดังนั้นการปฏิวัติการทำงานใหม่นี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเร่งให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นเอง และคุณ Ryan Breslow เนี่ยก็ขยายความเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการประกาศลดวันทำงานเหลือเพียง สี่ วันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามแตะคอมพิวเตอร์หรือว่าห้ามทำงานในวันหยุด ไอ้ตัวเลข สี่ วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นเพียงกรอบเวลาที่ให้พนักงานเนี่ยได้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็เคารพวันหยุดของผู้อื่นในวันหยุดเท่านั้นเอง เขาเน่ะเชื่อว่าวัฒนธรรมองค์กรของ Bolt เนี่ยหล่อหลอมให้พนักงานทุกคนเนี่ยคิดแล้วก็ลงมือทำเหมือนผู้ประกอบการ ทำให้เขาไม่ต้องไปพูดอะไรให้มากความนะครับ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนว่าจะจัดการกับ สาม วันที่เหลือในสัปดาห์อย่างไร หน้าที่ของบริษัทเนี่ยก็คือแค่จำกัดเวลาที่ต้องใช้ในการประชุมให้สั้นลงเท่านั้นเอง แล้วคุณก็ไปคิดต่อยอดเอาเองว่าจะทำอะไรกับเวลาที่มีเหลืออยู่ คุณอยากจะทำงานก็ได้ คุณอยากจะพัฒนาตนเองก็ได้ หรืออยากจะใช้เวลากับครอบครัวก็ได้ทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของบริษัท Bolt กับการเป็นบริษัทแรกๆในโลกที่ประกาศให้พนักงานทำงานแบบ สี่ วันต่อสัปดาห์ครับ คุณผู้ฟังฟังดูแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับผมเนี่ยก็มองว่าการทำงานรูปแบบใหม่ด้วยเวลาที่สั้นลงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เวลานับร้อยปีเหมือนอย่างช่วงเปลี่ยนผ่านในอดีตก็เป็นได้ด้วยวิวัฒนาการและเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเป็นอัตราเร่งให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีปัจจัยสำคัญหลายๆข้อที่ต้องคำนึงสู่การปฏิรูปไปสู่รูปแบบการทำงานแบบใหม่นี้ได้ คืออย่างโมเดลของ Bolt เนี่ยก็ไม่ใช่ one size fit all ที่ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ผลทั้งนั้นจริงไหมครับ อย่างยกตัวอย่างของบริษัทใน case study ของเรานี้เนี่ยก็คือมีรูปแบบเป็น สตาร์ทอัพ หมายความว่า ไซส์ขององค์กรเนี่ยเล็กแล้วก็ lean เอื้อต่อการคิดแล้วก็ลงมือทำได้ทันที เคลื่อนไหวได้ด้วยความรวดเร็วใช่ไหมครับ ประการต่อมาก็คือจิตวิญญาณขององค์กร สตาร์ทอัพ เนี่ยมักจะไม่ให้ความสำคัญหรือไม่นำระบบการ clock in clock out เนี่ยมาใช้ แต่โฟกัสไปที่ productivity ปลายทางเลย ว่าตราบใดก็ตามที่ที่คุณสามารถส่งมอบงานตามที่ได้รับมอบหมายให้เนี่ย คุณจะบริหารจัดการมันอย่างไรก็สุดแล้วแต่ ซึ่งนี่ก็เป็นต้นทุนที่แต่ละองค์กรมีมากน้อยต่างกันนะครับ แล้วประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ก็คือสิ่งที่คุณไรอันเนี่ยเขาเมนชั่นเอาไว้ในตอนท้ายนี่นะครับ ว่าเขาเชื่อว่าพนักงานทุกคนในบริษัทเนี่ยมีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ประกอบการหรือ entrepreneurial mindset ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากหากองค์กรใดก็ตามต้องการจะลดเวลาทำงานลงโดยมีค่าแรงเท่าเดิม แล้วไม่ได้ลดชั่วโมงการทำงานต่อวันลงด้วยเนี่ยหมายความว่าคุณต้องพร้อมจริงๆที่จะตัดสินทุกอย่างที่ปลายทางก็คือ productivity โดยไม่สนว่าพนักงานจะบริหารเวลาที่มีอยู่อย่างไรเพื่อให้เกิด productivity นั้นนะครับ แต่การที่คุณจะเชื่อแบบนั้นได้เนี่ยคุณต้องมั่นใจมากพอว่าพนักงานทุกคนในองค์กรของคุณเนี่ยมี accountability แล้วก็จิตวิญญาณของความเป็นผู้ประกอบการนี้เนี่ยมากพอนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปของ Megatrend ที่ว่าด้วยเรื่องการปฏิวัติการทำงานสู่ สี่ วันต่อสัปดาห์นั่นเองครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาร่วมออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะให้เป็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.